คุณอนุมานะครับ
ครับคุณ
ถามมาตอนนี้ว่า เอ่อ เริ่มมี เริ่มเป็นสะเก็ดเงิน อ่า ที่หน้าผากและหลังหูนะครับ ใช้อะไรดีนะครับ หรือมีวิธีอะไรที่จะแนะนำไหม อ่าครับพี่
เริ่มเริ่มเป็นเริ่มเป็นที่หน้าผากและหลังหูนะครับใช้อะไรทาโอโซนเลยครับใช้โอโซนทาดีที่สุดเลยครับ
ครับ อืม ครับ
โอโซน oil ช่วยได้เยอะเลยคือตอนช่วงหน้าหนาวเนี่ย
อืม
อ่าผมพูดเรื่องหน้าหนาวให้ฟังเลยว่าหน้าหนาวเนี่ยเป็นหน้าผมใช้คำว่าเป็นหน้าที่ทรมานที่สุดของคนเป็นสะเก็ดเงินเลยฮะ
ครับ ครับ
ตัวผมเองเนี่ยเป็นสะเก็ดเงินผมกลัวที่สุดนะหน้าหนาวหน้าหนาวมันเป็นอะไรฮะผิวมันแห้งแล้วมันคันเวลาผิวมันแห้งมันคันมันก็จะอักเสบเวลาอักเสบขึ้นมาเนี่ยมันจะลามแบบมโหฬารเลยการเกาหรืออักเสบเนี่ยมันจะทำให้สะเก็ดเงินมันเห่อขึ้นมาวิธีการของผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้โอโซนเนี่ยผมจะใช้น้ำมันมะพร้าวทา
อืม อืม อืม
และผมจะใช้ไอ้ตัวแรปอะตัวแรปอาหารเห็นไหมมาแรปก่อนนอน
อืม
นะฮะอย่าแรปแน่นเกินไปนะครับ
และเพื่ออะไร และเพื่ออะไร
แรปเพื่อไม่ให้อากาศมันเข้าไปโดนผิวเรา เพราะว่าอากาศที่เข้าไปโดนผิวเราเนี่ยมันทำให้ผิวเราแห้งการแรปเราทาน้ำมันมะพร้าวมันก็ทำให้น้ำมันมะพร้าวมันชุ่มชื้นไม่ต้องทาบ่อย
อืม อืม อืม
ที่เราถ้าถ้าเราทาไอตัว
อืม
โอโซนหรือโลชั่นของเราเนี่ยมันช่วยได้เต็มที่เลย โอ้โหถ้าใช้แรปนะตอนหน้าหนาวมันช่วยได้มาไม่ต่ำกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเลยที่ คุณอนุมาเนี่ยบอกว่าเป็นที่หน้าผากเป็นที่หลังหูเนี่ย
ครับ
เพิ่งเป็นเนี่ยเพิ่งเป็นเนี่ยแก้ง่ายนิดนึงนะครับ แต่ต้องดูนะครับว่าช่วงที่เป็นเนี่ยตอนนี้ช่วงหน้าหนาวเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอาหารครับ คืออาหารที่ทำให้เราผิวแห้งมากๆเนี่ยถ้าเรากินเผ็ดจัดผิวเราก็แห้งมาก แล้วกินของแสลงมันก็ทำให้เราคันมาก
อืม
แล้วกินของเย็นไปแล้วกินของเย็นไปร่างกายเย็นก็ทำให้เราคันเหมือนกันมันต้องหาความเหมาะสมของการกินอาหารที่ถูกต้องนะฮะ
อา อืม
ไม่เอาเผ็ดจัดไม่เอาเย็นจัดเอาอาหารกลางๆนะฮะนะครับมันจะช่วยได้เลยอืม
อืม อืม ครับ